สวัสดียามเช้าครับผม สวัสดีไปยังแฟนคลับ FC ช่องยูทูบไทสีเกด ชาแนล แฟนคลับ FC อีหล่าน้อยอุ๋งอิ๋ง แฟนคลับ FC สาวน้อยเพชรบ้านแพง เช้านี้มาพ้อกับบรรยากาศแบบสวนพอเพียงครับ ทุกพื้นที่มีแต่ผัก มีแต่แนวกิน บ่อึดครับพี่น้อง ใช้พื้นที่เล็กๆ แต่มีประโยชน์มากมาย อย่างนี้ก็แปลงคะน้า มีคะน้า มีต้นแค มีถั่วพู ตอนนี้บวบ อันนี้ก็มีมะเขือ เป็นสวนกล้วย มีทั้งน้อยหน่า มีมะระ เดี๋ยว พื้นที่ไม่ใหญ่ ตอนนี้ก็ยอดมะขามใส่แกงได้พี่น้อง ยอดมะขามใส่แกงได้ อันนี้ก็มีพริก มีมะเขือพวง นี่ มีพริก มีมะเขือพวง มีน้อยหน่า ต้น ตัวนี้น่าจะเป็นต้นผงชูรสหรืออะไรนะครับ ป่าช้าเหงา นะ ป่าช้าเหงา มีชะพลู ตัวนี้กระทกรก พุทรา พุทราก็มีสองสามต้น ผักคะน้า ดูครับ มีฟัก มีแฟง ทุกพื้นที่ครับ ทุกพื้นที่มีผัก เป็นสวนบริเวณสวนเล็กๆ สวนน้อยๆ พามาดูความเป็นธรรมชาตินี่ ร่มรื่น นะ ก็มีอ้อย พริกขี้หนู เนี่ย ทุกที่มีผักพี่น้อง มีแปลงผัก มีอ้อย มะเขือ ส้มโอ นี่ ไอ้พุ่มๆ มืดๆ มันย้อนแสงนะครับเนาะ กะเพกา เพกาตัวนี้ ขบุก นี่ขบุกครับ ต้นขบุก ทางนี้ก็มีข่า คืออยู่ในนี้ก็ไม่ต้องไปซื้อกินก็ได้ครับ ทีนี้ก็มีทุเรียน มีทุเรียนนี่ เครือย่านาง มีอยู่สองพุ่ม สามพุ่ม สี่พุ่ม กล้วยเยอะหน่อยครับนี่ เป็นสวนกล้วย โอ้ย ร่มรื่นดีครับพี่น้อง สวนลุง แปลงข้างๆ ก็ปลูกผักหวาน ต้นผักหวานกำลังแตกยอด คือทุกพื้นที่ แทบทุกตารางนิ้ว นะ <laughs> คะน้านี่ปลูกเยอะนี่ครับ คือไม่ปล่อยพื้นที่ว่าง ตามซอกตามหลืบ เนี่ย คะนงคะน้า มีสาคู นี่พุทรา พุทรานี่สามสี่ต้น น้อยหน่า อันนี้ก็มีพริก พริกนี่เยอะ ดอกแค และตัวนี้ ตัวนี้น่าจะเป็นต้นไอ้อะไรเนี่ย อมยิ้ม เนี่ยแหละครับ ทุกพื้นที่ ทุกพื้นที่มีใช้สอยอย่างมีประโยชน์ ครับ รอบๆ บริเวณบ้าน เนี่ย มะเขือ พริก เนี่ย นี่ก็น่าจะเป็นมะกรูดบ่ มะม่วง คะน้านี่อย่างเยอะเลยครับเนี่ย แล้วตัวนี้ก็มะม่วงหาวมะนาวโห่ มะม่วงหาวมะนาวโห่ เพื่อความพอเพียง อยู่แบบธรรมชาติ อยู่กับธรรมชาติ ไม่ต้องไปทำอะไรเลย ไม่ใช่มีแต่เท่านี้นะครับผม บริเวณรอบๆ ข้างบ้านก็มี เนี่ย พื้นที่ โอ้ย อาจจะทุลักทุเลหน่อยนะครับเนี่ย อ๋อ เอา EP นี้สวัสดีตอนเช้าเอาไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับเนาะ ค่อยเจอกัน EP หน้าครับผม สบายดีครับ